วันนี้มาชมสวนมะยงชิดที่วัดทุ่งพอบอกวัดทุ่งก็เลยไม่ต้องสงสัยใช่ไหมคะว่าบ้านใคร บ้านผู้ใหญ่ที่เคารพค่ะ ท่านดรธนศักดิ์มากมิ่งหรือพี่หนอมของเรานั่นแหละวันนี้โอ้โหมาบุกสวนมะปรางมะยงชิด ลูกใหญ่เป็นไข่เลย
วันนี้เจ้าของไม่อยู่ใช่ไหมคะ
<laughs> เจ้าของไม่อยู่ค่ะ เราก็เลยลุยกันก่อนก่อนเจ้าของมา นี่ อันนู้นน่ะเหรอ
อืม
ใช่เหรอ ใหญ่มากใหญ่มาก
แต่ยังไม่ใหญ่ที่สุดกำลังไปหาอยู่ใช่ไหมคะ
มีค่ะไม่ต้องมีใหญ่กว่านี้
น่า
ไหนอะ
คนเราอ่ะ ไม่กลัว
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
นู่น
แล้ว เขาขายต้นเท่าไหร่
เดี๋ยวนะ
พูดถึงตอนนี้ราคาก็ไม่ไม่แพงเนาะเพราะว่ากลายเป็นผลไม้ที่เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะแพงมากแล้วก็ส่งออกไปในราคาสูงอะเนาะ ร้อยแปดสิบร้อยหกสิบ ไปขายกันแถวนครนายกนี่เคยดูถึงสองร้อยห้าสิบแต่ปีนี้ด้วยอาจจะผลผลิตมันออกเยอะมะปรางปีนี้แล้วก็มะยงชิดค่อนข้างถูก ห้าสิบหกสิบซื้อได้นะคะแต่ต้องบอกว่าส่วนเนี้ยเขาเจ๋งมากอะ เม็ดลีบเนื้อหนาเนื้อแน่นแล้วก็หวานกรอบอร่อยค่ะ
หวาน หวานอร่อย
เยอะมาก
แสดงว่านี้นาน
โอ้โห เก็บไม่ทันจริงโอ้โห ฮะ
ใหญ่ดีนะ
ต้องไปอยู่สองลูกข้างบนแล้วก็ใหญ่ เป็นการออกกำลังกายที่ดี ได้เหงื่อ
ต้น สวนไหน
ไอ้อย่างปีนเลยเนี่ย ลูกไหน เออ เหงื่อตก